นี่ค่ะ ก็เลยแนะนำตัวก่อนนะเอยดา จากช่อง Follow me เอยดานะคะ อยากจะมาแชร์ประสบการณ์การมาอยู่นิวซีแลนด์ให้เพื่อนๆทุกคน มานิวซีแลนด์ยังไงทำวีซ่าอะไรมาถึงได้มาอยู่นิวซีแลนด์ นี้พี่เอก็อยู่นิวซีแลนด์มา ย่างเข้าปีที่สิบแล้ว มาได้ยังไงมาด้วยวีซ่า partnership ติดตามสามีมา มีพี่เอนี่เขาได้ work visa ตำแหน่งงานไทยเชฟค่ะ มาได้ยังสมัครจากที่ประเทศไทยมา คือ work visa ในตำแหน่งงานของไทยเชฟเนี่ยหรือพ่อครัวไทยเนี่ย สมัครมายังไง วีซ่าประเภทนี้ก็ต้องมีประสบการณ์ เมื่อสมัยก่อนนี่ประสบการณ์อย่างน้อย สาม ปี การทำงานด้านเชฟ ด้านกุ๊ก สมบัติต่างๆ แฟนของพี่เอนี่เรียนจบทางด้านอาหารมาค่ะ และเขาก็ทำงานด้านโรงแรมมานาน ประสบการณ์ค่อนข้างโอเค เขาก็ได้ยื่นสมัครมา และได้รับวีซ่าหนึ่งปีในครั้งแรกนะคะ เมื่อปี สองพันสิบสอง แล้วก็ได้มาทำงานที่นิวซีแลนด์แต่นู้น จะได้วีซ่าแค่หนึ่งปีก่อน แล้วพอหมดหนึ่งปี ก็จะมีการต่อวีซ่าในประเทศนิวซีแลนด์ไปเรื่อยๆ คือการที่มาได้ด้วย Work Visa ในตำแหน่งไทยเชฟเนี่ย ก็ต้องมี support ตำแหน่งงานจากนายจ้างก่อนนะคะ ถึงจะมาได้ วีซ่าจะอนุมัติหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับคุณสมบัติของเจ้าตัวด้วย นั้นที่มาด้วย Work Visa พี่เอเขาไม่ได้เอาภาษานะคะ ก็มาด้วยคุณสมบัติล้วนๆเลย ก็พอมานิวซีแลนด์ได้เนี่ย พี่เอก็ทำวีซ่า partner เรียกว่าวีซ่า partnership ติดตามสามีมาได้ ประเทศนิวซีแลนด์นี่คือสามารถให้ภรรยาและลูกติดตามมาอยู่ด้วยได้ ก็เตรียมเอกสารต่างๆ เพื่อที่จะยื่น partnership ติดตามสามีมา เตรียมอะไรบ้าง เตรียมเอกสารความสัมพันธ์ อะไรบ้าง สัมพันธ์ในการคบหา มีอะไรอ้างอิงได้บ้าง คุณคบหากันจริงๆ รูปถ่าย ใครที่ได้จดทะเบียนสมรส ก็สามารถใช้ใบจดทะเบียนสมรสได้ แต่ตอนนั้นพี่เอ็มไม่ได้จดทะเบียนสมรส คือประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยเขาไม่จำเป็นว่าจะต้องมีใบจดทะเบียนสมรส ถึงสามารถยืนยันความสัมพันธ์ได้จากเอกสารอย่างอื่น อย่างเช่นตอนนั้นที่พี่เอใช้ จะเป็นเอกสารการซื้อบ้าน การซื้อรถ การผ่อนบ้าน การผ่อนรถ แล้วก็ bank statement ที่เราเอาเงินเก็บด้วยกัน รูปถ่ายต่างๆที่เราไปเที่ยวด้วยกัน ทุกอย่างที่แสดงถึงความสัมพันธ์ของเราว่าเราเป็นสามีภรรยากันจริงๆ รูปถ่ายตอนแต่งงาน จัดงาน และแต่งงานของชำร่วย รูปถ่ายที่มีเราสองคนในทุกที่ในสถานที่ที่เราไปเที่ยวด้วยกันใช้ได้หมด ข้อต่อไปก็จะเป็นเอกสารรับรองจากเพื่อนจากญาติว่าเราคบหากันจริงมากี่ปี อ้างอิงว่าเราเป็นแฟนกันเป็นสามีภรรยากันจริง คุณสามารถเอาเอกสารอะไรก็ได้ที่มันระบุได้ว่าไปไหนมาไปไปไหนมาไหนด้วยกันจริงๆ สามารถใช้ได้หมดเลยค่ะ แล้วก็เอกสารส่วนตัวของเรา ก็มีพาสปอร์ต การเปลี่ยนชื่อก็มีใบเปลี่ยนชื่อ ทะเบียนบ้าน บัตรประชาชน รูปถ่าย ก็จะมีเอกสารใบตรวจโรค ถ้าใครทำวีซ่ามาเกินหนึ่งปีเนี่ย จะต้องมีการตรวจโรคแบบ full เลย ก็คือแบบเต็มรูปแบบ ตรวจเลือด ตรวจปัสสาวะ ตรวจร่างกาย ตรวจสายตา เอ็กซเรย์ ตรวจเอดส์ ตรวจเชื้อไวรัสต่างๆ อันนี้คือตัวที่สำคัญมาก ไปตรวจที่โรงพยาบาลที่รับตรวจมาที่ Immigration New Zealand รับรองเท่านั้น เอกสารอีกตัวหนึ่งก็คือใบตรวจประวัติอาชญากรรมในประเทศไทย ว่าเราเคยต้องคดีมีประวัติไม่ดีอะไรหรือเปล่า ก็ไปสามารถไปติดต่อทำได้ที่กรมตำรวจ ก็เอกสารทะเบียนบ้านบัตรประชาชนของเราไปรูปถ่าย อาจรู้สึกจะไปถ่ายที่นู่นนะคะ ไปตั้งแต่เช้า ปั๊มลายมือ ตรวจเอกสารสัมภาษณ์นิดหน่อยระยะเวลาการทำประมาณหนึ่งเดือนและเสียค่าใช้จ่ายประมาณหนึ่งร้อยบาท คือตัวใบประวัติอาชญากรรมตัวนี้เป็นตัวที่สำคัญมากประกอบไปกับการยื่นวีซ่า partnership ในการสมัคร ก็คือเหมือนการสมัครวีซ่าทั่วไปเลย แต่เอกสารที่สำคัญที่สุด ก็คือเอกสารความสัมพันธ์ว่าแสดงให้เห็นว่า เราเป็นแฟนกันคบหากันจริง หนึ่งที่สำคัญก็คือจดหมายให้แฟนเขียนจดหมายรับรองว่าเขาเป็นสามีเป็นแฟนเราจริง แล้วเขาต้องการที่จะให้เรามาติดตามมาอยู่ที่ต่างประเทศด้วย ให้แฟนเขาร่างจดหมายให้ แล้วก็ส่งมาให้เราทางอีเมล เราก็ปริ้นตัวนั้นแนบไปด้วย ใส่รายละเอียดทุกอย่างเลย เบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ใส่ให้ครบเลยนะ รวบรวมเอกสารอยู่หลายเดือนอยู่เหมือนกัน ก็พอรวบรวมเอกสารได้แล้วก็ยื่นเข้าไป ยื่นวีซ่าของพี่เอตอนนั้นน่ะ ก็คือรวบรวมเอกสารทั้งหมด ใส่แฟ้มไปที่สถานทูตไทยในนิวซีแลนด์ ก็ไปตั้งแต่เช้าเลย เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าจะไปยื่นวีซ่านี่ต้องไปตั้งแต่เช้า คือตอนนั้นน่ะไปก่อนที่สถานทูตจะเปิด ก็เลยได้คิวแรกๆเลย ก็พอไปถึงเขาก็จะเขียนคิวให้เราว่าเราได้ให้คิวเรา ว่าเราได้คิวที่เท่าไหร่ ตอนนั้นปุ๊บก็ไม่รู้เนาะว่าในการจ่ายตอนนั้นน่ะเขาไม่รับเงินสด บัตร เอ ที เอ็ม อะไรด้วย ก็เลยต้องลงไปแลกเช็คที่ธนาคารมา ตอนนั้นรู้สึกจะเสียประมาณ หกหรือ เจ็ดพัน บาทนี่แหละ ค่าวีซ่า ก็เสียเวลาตรงนั้นไปแป๊บหนึ่งก็ลงมาที่ธนาคารกสิกรอยู่ข้างล่างตึก ก็โชคดีที่มันไม่ไกล ก็ลงมาซื้อเช็คที่จะไปจ่ายค่าสมัคร ขึ้นไปก็ไปนั่งรอ พอเขาเรียกตามคิวปุ๊บ นั่งให้เอกสารเขาไป เขาก็จะตรวจเอกสารเราว่าครบไหม คือคนที่รับเอกสารเราไปเนี่ย เขาจะตรวจเอกสารแค่นั้น ว่าครบไหม ว่าโอเคไหม น่าจะสมบูรณ์ไหม ถ้าครบหมด เขาก็จะรับเอกสารเราไป แล้วก็ทำไปตามขบวนการของการขอวีซ่า กลับมาก็มารออีเมล รอโทรศัพท์ ก็นานอยู่เหมือนกัน แต่จำไม่ได้ว่ารอนานเท่าไหร่ ก็วันนั้นทำงานนั่งทำงานอยู่ปกติก็มีโทรศัพท์เข้ามา ก็บอกว่าเป็นโทรศัพท์จากสถานทูตนิวซีแลนด์ ตอนนั้นนะเขาโทรมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างพี่กับแฟนพี่ ว่าคบกันมายังไงตั้งแต่เมื่อไหร่เจอกันที่ไหนใครจีบใครก่อน ทำไปเจอกันที่ไหนทำงานด้วยกันหรอทำอะไรคบกันมานานเท่าไหร่ อยู่กันยังไงก็คือตอนนั้นอะก็บอกเขาไป เขาก็ถามรายละเอียดเยอะแยะนั่นแหละ ก็คือที่จำได้ก็คร่าวๆประมาณนี้ แล้วหลังจากวางสายก็ถามเขาไปว่าวีซ่าจะเป็นยังไงหรอ เขาก็บอกว่าก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะ เราก็แบบรู้สึก เออ รู้สึกดีขึ้นมาแบบเราก็เครียด เครียดว่า <laughs> วีซ่ามันจะได้ไหม เพราะว่าก็รอโทรศัพท์นานเหมือนกัน วางโทรศัพท์ไปปุ๊บ ก็เลยรีบโทรไปบอกแฟนเลย แฟน ตอนนั้นแฟนอยู่ที่นิวซีแลนด์ละ ทำงานอยู่ โทรไปบอกเขาเนี่ย Immigration นิวซีแลนด์โทรมาแล้วนะ เขาก็ถามอย่างนี้อย่างนี้ พี่เอก็บอกแฟนไป พอวางสายไปปุ๊บ สถานทูตคนนั้นอะ สถานทูตนิวซีแลนด์คนนั้นอะ โทรไปหาแฟนพี่เอต่อเลย แล้วก็ถามเหมือนกัน คำถามเหมือนกัน แล้วพอดีโชคดีว่าเราตอบได้เหมือนกัน ก็คือมันเป็นความเป็นจริงอะแหละที่เรารู้กันว่าเราเจอกันยังไงที่ไหนเนาะ ก็ไม่ได้โกหก ก็ ก็ตอบไปตามนั้น แล้วแบบ คือแบบเราก็ตื่นเต้นกันอะ เออ เราแบบทำไมถึงถามขนาดนี้เลยว่าคบกันที่ไหน เมื่อไหร่ใครจีบใครก่อนอะไรขนาดนั้นเลยอะ ก็พอหลังจากนั้นไปก็ ก็รอวีซ่าประมาณเดือนหนึ่งมั้ง แต่หลังจากที่เขาโทรมาสัมภาษณ์เนี่ย ประมาณหลังจากนั้นประมาณไม่กี่วันนะผลมันก็ออก รู้สึกแบบดีใจมากเลยอะ ก็คือลุ้นมากแล้ว คือเตรียมตัวเลย ลาออกจากที่ทำงาน เตรียมตัวที่จะไป ก็คนมันมันก็ห่างกันเกือบปีแล้วอะ จะไปนิวซีแลนด์เร็วๆ รีบซื้อตั๋วรีบตามแฟนไปเลย ถ้าเพื่อนอยากจะรู้ว่าตอนนั้นไปนิวซีแลนด์ยังไง ไปกับใคร ก็ไว้ติดตามคลิปต่อไปเดี๋ยวจะมาเล่าให้เพื่อนฟังอีกนะคะ ยังไงก็ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจช่องพี่เอ Follow me เอเรียดาด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ ไปก่อนเนาะ บ๊ายบาย